สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางแต้มนะคะ FC บอกขอแต้มก่อนเลยแอดว่าซั่นเนาะ ขอแต้มก่อนเลยนะคะ แอดก็ทำให้ก่อนเลยนะคะ ลงให้ FC ได้ไปรับชมรับฟังกันก่อนนะคะ <laughs> แต้มนะคะ สายแต้ม เพราะบางทีเราแอดไม่ได้ทำคลิปแยกให้นะคะ ให้ FC ดูเฉยๆนะคะว่าแอดมีตัวนี้นะ ตัวนี้นะนะคะ FC จะได้เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ทุกคนนะคะ หลุดยับเยินนะคะ เพิ่มเติมคือวันจันทร์จะปังนะคะ ทุกคน แต้ม 3 ตัวแต้ม แต่ว่า 4 ตัวแอดไม่ได้ทำแต้มนะคะ 4 ตัวไม่ได้ทำแต้มเนาะ มันออกอีหยังก่อน งวดเก่ามันออก 8654 นะคะ 8654 เนาะ โอ้ หวยข่อย 86 นะคะ งวดเก่า เข้าแต้ม 5 นะคะ แต้มเข้าดีค่ะ เข้าแต้ม 5 นะคะ เสียดายนะคะ แอดก็มีทุก 65 นะคะ 658 69 นะคะ 065 นะคะ ทุกคนนะคะ งวดหน้ามันสิออกกัน เอ๊ะ งวดก่อนนี่แอดให้ตัวใด นี่นะคะ แต้มนะคะ เราจะให้ดูแต้มนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นแต้มเนาะ นี่นะคะ เป็นแต้ม 5 นะคะ 6 บวก 5 นะคะ เป็น 1 แม่นบ่ 4 1 บวก 4 นะคะ 1 บวก 4 เป็น 5 นะคะ นี่แต้มบนเราเข้าอีกแล้วนะคะ เราก็จะให้ดูแต้มทั้ง 3 ชุดเลยนะคะ แต้มบน แต้มล่างนะคะ แล้วก็แต้ม 3 ตัวบนนะคะ ทุกคนนะคะ ให้ดูกันก่อนเลย อันนี้เอาเนี่ยมาเทียบให้ FC ดูนะคะ มาเทียบให้ FC ดูเนาะ ไม่ บ่ไกลเลยจ้ะ นี่นะคะ 86 มาอยู่นี่เสียดายเนาะ 865 นะคะ โอ้ย สร้างบ่ออก 865 ข่อยนี่เฮ้ย นี่นะคะ มีแต่โตสวยๆนะคะ มีแต่โตบ่ออกค่ะ ว่าแต่ก็ 8 ก็หลายอยู่เด้เนาะ นี่ 8 นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ถือว่าเป็นเลขที่น่าลุ้น เอามาดูกันนะคะ แนวทางนี่นะคะ ทุกคนนับได้แต้มไหนนะคะ อย่างน้อยมันก็ช่วย เห็นไหม อันนี้แอดก็ตัดออกนะคะ ถ้าแต้มเราไม่หลุดนะคะ แต้มเราไม่หลุด แต่บางครั้งก็ไม่ได้มาเสมอไปเนาะ บางทีก็จับไม่ถูกนะคะ ก็จะมีตัวที่น่าลุ้น เห็นไหม อย่างนี้มันก็เหลือแค่ 6 คู่เองนะคะ 6 คู่ เพราะว่าแอดจะเอาคู่ที่มันชนกันเยอะที่สุดนะคะ นี่ถ้า 63 มันไม่ชนตรงนี้แอดก็ตัดทิ้งนะคะ ตัดถิ่มเอาเนาะ นี่มันก็เหลืออยู่แค่ 2 คู่นะคะ ที่มันเข้าแต้มนะคะ แต้ม 5 นี่เห็นบ่ นี่แหละค่ะ เขาเรียกนับแต้มเด้อ ลองเบิ่งเด้อแม่ๆ ผู้ใดบ่อันเฮ็ดบ่ทันได้เป็นเนาะจ้ะเนาะ ลองดูนะคะ ผิดพลาดตรงไหนนะคะ แอดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ลองเบิ่งจ้ะ มาดูกันนะคะ แต้ม 3 ตัวบนนะคะ นี่ให้ดูแต้ม 3 ตัวบนก่อนเลยนะคะ นี่เนาะ แต้ม 5 นะคะ แต้ม 3 ตัวบนก็เดินดีนะคะ ทุกคนนะคะ เต็มจอดีวะ เอาเต็มอยู่เด้ ส่องอันโทรศัพท์แอดเนาะจ้ะเนาะ ชัดเจนไหมคะทุกคน ชัดเจนแล้วนะคะ โอ้ย อยากให้รัฐบาลไทยเดินแบบนี้เบิ่งที่ งวดวันที่ 6 นะคะ ตุลาคม 2568 นะคะ ซึ่งเป็นวันจันทร์วันโกนด้วยนะคะ แต้ม 3 ตัวบนนะคะ ให้ 6789012 นะคะ 6789012 สายแต้มแคปเลยนะคะ ทุกคนนะคะ แต้ม 3 ตัวบนนี่แหละค่ะ ก็เอาพวกนี้บวกกันนะคะ ได้แต้ม 8 เห็นไหม 7 บวก 7 เป็น 4 4 บวก 4 นะคะ เป็น 8 นะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ ก็เป็นแต้ม 8 เนาะ ก็เข้าไปนะคะ นี่เราก็จะบวกกันอย่างนี้นะคะ ทุกคนนะคะ 6 บวก 5 บวก 4 นะคะ 6 บวก 5 นี่ก็เป็น 1 นะคะ 1 บวก 4 ก็จะเป็นแต้ม 5 นะคะ นี่ก็แต้ม 5 ก็เข้าไปนะคะ มาดูงวดล่าสุดของเรานะคะ 6789012 นะคะ วันที่ 6 นะคะ ของวันที่ 6 6789012 ค่ะทุกคน โอ้ย เลขงามแท้ ไปกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางนะคะ ทุกคน แต้มแล้วก็อีหยังบัด แนวทาง 2 ตัวล่างนะคะ แต้ม 2 ตัวล่างนะคะ แต้มล่างค่ะทุกคนนะคะ เสียดายนะคะ งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะคะ แอดสตาร์ทที่ 5 นะคะ มันมา 4 นะคะ 86 นะคะ 8654 นะคะ แต้ม 4 หลุดไปแล้วนะคะ หลุด 1 สูตรนะคะ คือสูตรนี้ นอกนั้นก็ขอให้เดินต่อนะคะ ทุกคนนะคะ นักรบย่อมมีบาดแผลบ่ค่ะ ลองเบิ่งเด้อ อันนี้เป็น 2 ตัวล่างค่ะ แคปเลยนะคะ เราจะมี 3 ตัว 3 ตัวนะคะ แล้วก็มี 2 ตัวนะคะ แล้วก็ 2 ตัวบนนะคะ มี 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะ เอาลองเบิ่ง ผู้ใดว่ามันหลายก็ลองคัดเอาเด้อจ้ะ ลองคัดเอาจ้ะ ก็แม่นเป็นบางอันนะคะ แม่นเป็นบางอันค่ะ ทุกคนลองเบิ่งค่ะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ สู้ๆ กันไปนะคะ ทาเคชินะคะ แอดก็เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้เจ้าของ สู้ๆ ค่ะทุกคนนะคะ ไปพอได้ป่นได้แจ่วนะคะ การวยช่องแอดคือสิบ่แม่นแล้วล่ะค่ะ เบิ่งทรง ว้ายนะคะ เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ ช่องแอด ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ แล้วก็ไปเอาเลขมาฝากแอดนำ ยังว่า แอดนี่เพิ่งพาบ่ได้เลยเนาะ ว่าซั่น เอานี่นะคะ ทุกคน แต้ม 2 ตัวบนก็เข้านะคะ แต่แอดเห็นนะคะ แอดน่าจะเขียนผิด แต่มันถี่กันเกินนะคะ แอดก็เลยเว้นช่องไว้เนาะ นี่นะคะ ทุกคน 610 นะคะ วันที่ 6 นะคะ ตุลาคม 2568 นะคะ 234 นะคะ 5678 นะคะ 2345678 นะคะ ทุกคนลองดูเด้อ อันนี้ก็เป็นแต้มนะคะ ที่เขาทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าอันเก่ามันหมดเนาะทุกคนเนาะ แต้ม 6 แต้ม 9 นะคะ งวดนี้จะมาแต้มตัวไหนนะคะ อันนี้แอดก็ตาลายค่ะ <laughs> จะติ๊กแต้ม 9 มาติ๊กแต้ม 6 นะคะ ทุกคน ตาลายค่ะ อย่าสิว่าแอดเถาะ แคปเอาเลยจ้ะ สองตัวบนนะคะ สองตัวบนตัวนี้นะคะ อย่าลืมดูหัวข้อให้ตรงๆ เด้อ นี่แอดพยายามทำแยกให้ FC อยู่นะคะ เอานี่ให้เบิ่งตัวใหญ่ๆ นี่นะคะ ใหญ่สุดแล้วค่ะ ขยายไปขยายมาได้เท่านี้ละ 2 3 4 5 6 7 8 สิเป็นตัวใดแน่นอนบัดนี้ แต้มนะคะ โอ้ เสียดายนะคะ หลุดล่าง ไม่งั้นก็ปังเลยเนาะ นี่แหละค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีรวมแต้มรวมดับนะคะ ส่วนมากนะคะ แอดจะลงในชุดสรุปนะคะ เพราะบางทีวันธรรมดาแอดทำคลิปนะคะ ทำคลิปไม่ทันค่ะทุกคนนะคะ มัวแต่เบิ่งซีรีส์ติ ทำแนวทางไม่ทันนะคะ ก็เลยเอาไว้ในชุดสรุปรวมเลยนะคะ ให้ FC ได้รับชมรับฟังกันเนาะ แอดก็เอาไว้ในชุดสรุปรวมนะคะ ก็อย่าลืมไปรับชมรับฟังเด้อ หาแนวทางไหนไม่เจอก็สอบถามได้นะคะ เอาแต้มสองตัวบนดูแล้วบ่ 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ตัวนี้เราจะเอาไว้ตรงนี้เป็นสถิตินะคะ เก็บไว้ให้ FC ดูนะคะ หวยเด่นบนเฮาก็จึ้งได้มีเด่นบนนะคะ จึ้งมากเลยนะคะ ขอให้เดินดีแบบนี้ต่อนะคะ อันนี้เป็นเด่นบนนะคะ 10 หน่วยบนนะคะ 10 หน่วยบนค่ะทุกคน บนอย่างเดียว แคนๆ นะคะ งวดนี้ได้ 4 ได้ 5 มาเลยนะคะทุกคน โอ้ เอานี่นะคะ แต้มสองตัวล่างนะคะ เมื่อกี้แต้มสองตัวบนถูกต้องเนาะ 5 6 7 8 9 0 1 นะคะ 5 6 7 8 9 0 1 อ่ะ แคปค่ะทุกคนนะคะ ถอยออกมากัน คำเตือนข่อย ให้เบิ่งอีกรอบนะจ๊ะเนาะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ อันนี้แต้มของแอดนะคะ สามตัวบน โอ้ย แอดละมักแต้มสามตัวคือเขาดีแท้ ย่องหลายก็บ่ได้เด้อค่ะ ช่องแอดนี่ ย่องหลายบ่ได้ค่ะ สูตรจักเป็นอีหยังค่ะ เอานี่นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ หมานเฮงปัง และก็โชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกัน สวัสดีค่ะ โชคดีเด้อจ้ะแม่ๆ อันนี้เด้อแต้มค่ะ แล้วก็ในชุดสรุปนะคะ แอดก็จะเขียนไว้ตรงนี้นะคะ ของบนล่างก็จะแยกให้กันต่างหากนะคะ ถ้าไอ้นี่ก็ลอง เราก็จะแยกให้นี่ค่ะ เราก็จะเขียนให้นะคะ ส่วนมากนะคะ จะเขียนให้ แต่อันนี้เอาไว้ให้ดูสถิติเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ กับแนวทางแต้มนะคะ สายแต้มเนาะทุกคน สายแต้ม สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ